นี่ไง อันนี้อิสลามเอาวางฝากพี่โทนไว้ก่อนเปล่า ฮัดดูไลฟ์สดทุกคนเหรออันนี้คืออะไรครับพี่ในข้างใน เกิบนะครับเอาวังเกิบ อาบังเกิบบังได้เกิบ ครับ ฮอตจริงๆเลยว่ะ โอ้ฮอตเลยโอ้
ยอมตัวนี้
นี่ต้องนั่งนี่นั่งนี่ก็ได้นี่ โอ้ยเอาวังฮอตจัด เอาวังฮอตจัดเมื่อวานได้ช่อดอกไม้อีก10,000เอาพี่โอ๊ต อิตาลาไม่ใช่เหรอ โอ้
อนาคตไม่แน่
อนาคตไม่แน่มาตั้งบอกอนาคตไม่แน่ จะเข้าอิสลามมาละกุมแล้ว
กุมไม่ไหว
กุมไม่ไหว นี่น้องๆเราครับ
นู่นอย่าบังป้ายนี่ไง
ถ่ายที่เดียวก่อนถ่ายที่เดียววันนี้จะกลับไปตรงแล้วค่ะ ไปตรงอ่ะ
โตกันแล้วอยู่ระเบียบของสังคมนะครับ
อย่าบังป้ายอย่าบังป้าย
อยู่ในระเบียบของสังคม
อย่าบังป้ายเขาอย่าบังป้าย
และถือว่า นี่ตับมาโยกบางคน ไม่ใช่คุณลิงคุณหลัง
หยุดป้ายหยุดเอง
ถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวไม่มีรูปกับเขาโอ้โหเมื่อวานโบกมืออยู่ข้างบนก็ไม่ถ่ายให้โอ้โห
มองไม่เห็น อ๋อไลฟ์สดอยู่ใช่ไหม
ใช่
นี่คือคนที่ทำให้ผมมาที่นี่ได้นะขอบคุณมากพี่โทน
ไม่เกี่ยวเลยครับ <laughs> ไม่เกี่ยวเลยครับผมไม่ได้คนขับรถ
ไม่งั้นมาไม่ถึงกันถึง5 โมงเย็นแน่นอน
ครับน้องกำลังฮะพี่เขาสวัสดีพี่นอนที่ปัตตานี
แต่กับมีนเหรอ
ฮะ
กับมีน
ใช่ใช่ วานหงุดหงิดบอลไม่จบครึ่งบอลจบครึ่งแรกแล้วเลยออกมาเลย
ทำไมอ่ะ
หงุดหงิด
ทำไม
ไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้เมื่อวานนะก็เลยออกมาเลยเน็ตเด็ดได้อยู่แต่ไม่รู้ผมร้อนแล้ว มันร้อนอ่ะอยู่ตรงนั้นอ่ะแล้วมันก็ออกมาเลยแล้วก็กลัวพี่บุ้งรอด้วยไงเขาจัดกับพงกับข้าวให้กลัวมันจะดึกไงมาที่ปัตตานีแต่จริงๆแล้วขับรถแป๊บเดียวเองมาถึง
ไหว้พระ
ไหว้ยังเดียวผมไหว้แล้วนะ นู่นอ่ะไปไหว้สารีริกธาตุอ่ะ
ไหว้
ตรงเนี้ยสารีริกธาตุของหลวงปู่ทวดอ่ะ
เฮ้ยข้างหลังสวย
วัดใช่ไหมพี่
วัดสวยวัด
สวยวัดสวยวัดงาม
ใช่
เฮ้ย
ครับสวัสดีครับได้ครับได้ครับ
พี่ยังไม่รู้เลยให้คำตอบไม่ได้
จะถ่ายรูปยัง
เดี๋ยวบอกดูเดี๋ยวจบแมตช์พรุ่งนี้ก่อนเพราะว่าทำไม
วันนี้ก็จะ
ขอบคุณครับ ครับก่อน
ถาม อี
ถึงสวัสดีครับ
โอ้โหหน้าสะบัดเลย
มานานยัง มาเนี่ย10 โมงแล้ว มาถึงเนี่ย เมื่อกี้ไปหางานให้ตัวเอง
ทำอะไร
บูชาพระคนโอนตังมาเต็มเลยต้องไป จัดส่งพระให้เขาอีกเดี๋ยวน้องเสร็จที่เดียวก็เดี๋ยวไปบูชาพระอีก
ก็เป็นไรให้เขาดูเขาอยากได้
หางานให้ตัวเองใหญ่เลยทำเพื่อทุกคน คุณยอดสวัสดีครับ ทุกคนเมื่อวานสมหน้าคนแปรพักเมื่อวานครับวิ่งไม่ทันน้องๆเลยดุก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 อยู่
ลูกมือสั่นเลยไง
<laughs> โอ้
ไม่ตรงด้วย
สั่นอะไรแหมใกล้ใกล้พี่เขาหน่อยไม่ได้เนาะ ทำเป็นแบบเป็นทงนั่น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  เขาก็ไม่ติดเหมือนกัน
เขาก็สั่นเหมือนกัน
เขาก็สั่นเหมือนกัน พี่เขาสั่นนะพี่เขาสั่นว่าอยู่ใกล้อะไรวะเนี่ย อ๋อใกล้ไฟ อย่าเล่นกับไฟนะ
เพราะว่าโดนตรงเนี้ยมันร้อน
แม่สวัสดีครับ พ่อสวัสดีครับพ่อ
นี่เนื้องอก เขาเหล่ามาก
บอโทนอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับเราก็นำมาอีกแล้วเจ้าเนี่ย <laughs> นำมาอีกแล้วเจ้าเนี่ย จานไหว้พระครับทุกคน จานสวัสดีครับ ดูน้องไหว้พระอันนี้ข้างในนะครับทุกคน ผมให้ดู อันนี้ผมพาทุกคนเข้ามาดูรอบหนึ่งแล้วนะ ดูอีกรอบ เฮ้ยติดเป้าน้องชาย น้องชายเราครับปิดทองปิดทองหลังพระเข่าพระ เอาเว้ยเจ้าเข้าแล้วคราวนี้เอา เจ้าเข้าแล้วเว้ย เอาแจงได้เลขอะไร พี่แจงได้เลขอะไร พี่แจง20 ไอเดียอันนั้นเขาให้เขย่าเซียมซีมึงทำอะไรนะ เดียเลขอะไร20แตง20เตะได้เลขอะไร
27 27ครับ27
เตะ27
ต้องไปดู
นาวเท่าไหร่ นาวโอ้ยเบอร์7ด้วย เขย่าเซียมซีได้เบอร์7เบอร์7อีกต่างหาก พีได้เท่าไหร่ลูก4เบอร์9 19 19 4 19เอา นี่เท่าไหร่ลูก16 16 16พีกอะ3พีกเบอร์3ไอ้กล้องเขาให้เขย่ามึงวนเหมือนไอ้นี่เลย เท่าไหร่13 23แก๊สได้13เอายักษ์เท่าไหร่ เอายักษ์ได้เบอร์เดียวกับผม24ทุกคนไอ้ยักษ์เอาไม้มาดิเอาไปทำไม โอ้เจ้าไม้กับบ้านเฉยเลย ยักษ์ได้เบอร์เดียวกับผมครับ
ว่า ท่านผู้แอบรู้ถามนี่ยังไม่ได้
อ่านกันใหญ่
ถามหนีไม่ได้
ได้ 1,600
ชะตาท่าน
ใช่ตัวละ400 เขาคิดมามึงไปจ่ายเขาเองเลย
ตายตาม
อะไรฮะพ่อ
เสื้อ
ที่ไหนพี่ไอ้ที่ไหนพ่อ
ถูกส่ง
เดี๋ยวไปถึงสนามอ่ะ
เขาบอกว่า เนี่ยเขาหมายถึงว่า
อะไรกันเด็กๆ
ตอนนี้ก็คือเหมือนเรือที่กำลังแล่นน่ะกลางน้ำที่กำลัง
นี่อ่านด้วยแปลด้วย
นี่
เป็นทุกอย่าง
ยิ่งวิ่งน้ำหนักคือเหมือนเรายิ่งเร่งเท่าไหร่อ่ะข้างในก็คือก็ต้องลดลงบ้างอย่า
ใช่ใช่ใช่
ให้ไปตามลมให้ไปตามธรรมชาติที่มันจะเกิด อันว่าท่านเวลานี้ไม่เห็นมีทางใดได้ผลก็คือว่าตอนนี้ก็คือ
เอาไว้ต่างคนต่างอ่านของตัวเองเว้ย
เราอยู่ข้างในนี่ก็คือ
ไงนาวเบอร์7เป็นไงดีเปล่าลูก
อย่าไปคิดแบบสมอ่ะ
อ่านให้ผม <laughs> อ่านให้ผมอีก <laughs> พี่โอ๊ตอ่านเบอร์7ให้นาวหน่อยดิ
แล้วก็ เขาบอก
นี่งานการเหรอพี่
เขาบอกว่า
ใช่มึงดิ
ถามหาเนื้อ
ไม่ใช่ของแท้
มีได้แต่เชยชมอย่าปากตรงแม้ได้ก็ไม่ดีก็คือก็ตามกาลเวลา
FC บอกว่าเลขเยอะเกินซื้อตามไม่ถูกแล้ว
ตามการใจ จงเร่ง ทำอะไรให้
ผมแรงสองเลขอะเมื่อกี้เราหล่นมาสองอันเลย
ให้ปรึกษาผู้ใหญ่ ให้ดีเนี่ยให้ปรึกษาผู้ใหญ่
โอ้
ว่าเออดีไหมอะไรเงี้ยมันจะมีความสุข ถ้าปรึกษาผู้ใหญ่ ถามตอนนั้น ที่จะค่อยไปคุย เลข 7น้ำออกไปที่7เหมือนน้ำลอย ใบที่
เต้ถ่ายรูปคู่กับน้องหน่อย ผมตกใจอะไรเนี่ยถ่ายรูปคู่กับน้องหน่อย
ไม่
มาใส่ให้ อ่ะ หนึ่งสองสาม โอเคครับแม่
นี้ ป้อมครับ เราลาเรียน หากว่าแม้นที่มี มือสั่นเลยอ่ะ ถามอาจารย์เป็น พี่ยักษ์ถ่ายรูปน้องรูปได้ไหมคะ ถ่ายรูปน้อง ตามเนื้อคู่
อยู่นั่นแหละถ่ายอยู่นั่นแหละ
อยากไปชอบอยู่ก็ช่วยท่านผู้ใหญ่ ไป พี่นาเดี๋ยวเราให้เสียงได้เลย
ไหน ดีพวกไปอ่านคนคล้องอ่ะ โอ้บ่หูจังได๋ดูนี่
โอเคว่าให้เราพี่นาวอยู่
ดีไหมนาวดีไหม
ดีค่ะ
ดีใช่ไหม
น้าต้องใช้ตังค์อย่างมีสติ
ใช้ตังค์อย่างมีสติชอบไปเปย์สาว
ใช่
เฮ้ยไปเชียร์ดอก
พี่นาวถ่ายรูปกับน้องหน่อยได้ไหมคะ
โอเคขอบคุณค่ะพี่นาวค่ะ ไป20แจ้งเขียนไข ดังคนโจรเอ็นอาจอะไร รถวิถีทางในพันวา ต้องโดนหามเกี่ยวอีก อันนี้นะแล้วกับพี่แปลให้เองเลยจะได้ไม่ช้านะก็เหมือนกับว่า เหมือนเนี่ยเลยมันตรงเลยนะของเขาอะบอกว่าคนเจนจร คือเหมือนเราอะมาอยู่พัดถิ่นแล้วอะ
มึงมาจากขอนแก่นนะ
เหมือน
มึงมาอยู่หมอนทองได้ไง
ต่อให้โดนหนามกีดขวางอะกลางกั้นแต่คงดังไม่อยู่คือหนามก็สู้เราไม่ได้
เราเก่งกว่าหนาม เอ้ย อนาคตมันจะบอกว่าติดทีมชาติไทยนะ
แต่ต้องเหนียวแต่เราต้องหนักแน่นนะ เป็นโค้ชต้องเหนียว
ถูกแล้วตำแหน่งมันถูกแล้ว
ไม่มากนักต้องเหนียว เกี่ยวกับยา คงไว้
ไปน้องไปไหนแล้วไม่รู้ อะไรนะ เขาทำอะไรกัน อ๋อ เอาที่เหลือเราไปไหน
เปิดทางให้คณะก็ด้วยนะครับ
มีแต่สนามแตกครับตอนนี้วัดแตกครับผม วัดแตกครับ ไปเข้าไปน้องชายเข้าไป เอาที่เหลือไปไหนหมดอ่ะ
ไปห้องน้ำค่ะ
อืม
เพราะว่า ไปส่ง
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำใช่ไหม
ใช่
ที่เหลือเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำ หล่อไหมชินจังหล่อไหม
จริงจังหล่อ
หล่อมาก
หล่อทุกคนเลย คนใหม่อะชื่ออะไร
เรนเดียร์ครับ
เรนเดียที่เป็นหน้าประตูข้างหลังข้างหลัง
เรนเดียร์ประตูครับหนุ่มน้อยจากเมืองขอนแก่น
เราติดตามเรารู้หมดเลย
ผู้ตามหาฝัน
แต่ว่าถ้าเด็กใหม่เราไม่ค่อยรู้จัก
เด็กใหม่เข้ามาเยอะครับ
แต่ได้บางนุชกับซีไม่ได้มา
ความหมายของใบที่ 24ที่ผมก็ยังไม่ได้อ่านเหมือนกันเจ้ายักษ์ได้ใบที่ 24 ครับ
แต่ได้บางนุชอ่ะ
เอาเย่ที่หนึ่งเย่
เด็กๆครับ เรียบร้อย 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 เรียบร้อยดี
เด็กมันก็อยาก
ใช่ใช่ครับ
เราต้องเข้าใจเด็ก
เรียบร้อยนะครับ ครับขอบคุณครับนะครับ